สุดท้าย ไอ้คนเราเนี่ย ถ้ายัง เป็นชาวพุทธแล้วทุกข์ไม่หยุด มันเสียหายมาก นี่โยมคนแก่ๆอยู่ข้างหลังเนี่ยถามจริงอะ ยายเดินผ้าถุงหลุดให้หลานเห็นก็ยายร้องไห้ให้หลานปลอบเนี่ย อันไหนน่าอายกว่ากัน โยม โยม สงสัยหลับแล้ว โยม อันไหนน่าอายกว่ากัน ผ้าถุงหลุดเดี๋ยวก็ดึงกันมานุ่งใหม่ได้ อย่างมากกับหลานขำเห็นของแปลกๆของยาย แต่ถ้ายายร้องไห้หลานปลอบนี่หลานหมดที่พึ่ง ยายก็เสียศูนย์ บางคนนี่ เป็นคนทุกข์ง่ายแต่สุขยาก คนอย่างนี้เขาเรียกว่าคนเสียชาติเกิดเลยก็ว่าได้ เกิดมาร้องไห้ง่ายแต่เงียบยากต้องให้หลานปลอบ โอ้โห เสียหายความเป็นชาวพุทธมาก อ้าวลอง บอกหน่อยนะไม่ได้ขู่นะโยม แม่ขาวเนี่ย ถ้าฟังพระพยอมเทศน์เรากลับไปบ้านเป็นหน้าหงิกหน้างอหน้าบึ้งหน้าบูดเนี่ย โยมจะทำลายศาสนายิ่งกว่าเณรคำอีกนะ หมายความว่าไง ไอ้ลูกหลานเนี่ย มันก็ต้องคิดว่า ยายก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปอยู่วัดกลับมาหน้าตาคงเบิกบานชุ่มชื่นที่ไหนได้กลับมาหนักกว่าเดิม มันก็ต้องคิดว่าศาสนาพุทธเจ้าไม่ดีธรรมะไม่ดีพระพยอมไม่ดีเทศไม่เป็นยายกูกลับมาไม่ได้เรื่องอะไรมาเลย ที่ดีๆกลับหนักกว่าเดิม ต่อไปนี้พระพยอมมากูก็ไม่ไปฟังเทศน์หรอกวัดวาแล้วก็จะไม่ไปหรอกยายกูไปมาแล้วไม่ได้เรื่องอะไรเลยเนี่ยมันก็จะคิดแนวนี้ แต่ถ้าโยมกลับไปหน้าตาเบิกบานแจ่มชื่นแจ่มใส มันก็ต้องคิดว่าโอ้สงสัยยายไปเจอของดี ไปวัดกลับมาหน้าตาเบิกบานเดี๋ยวคราวหน้ามันต้องมาบ้าง เท่ากับเป็นการดึงลูกหลานเข้าหาธรรมะแต่ถ้ากลับไปเป็นทุกข์เท่ากับผลักลูกหลานออกจากศาสนาเลย ว่าไงโยม โยม กลับไปจะหน้าบึ้งหน้าบูดไหม ฮะ ถ้ากลับไปหน้าหงิกหน้างอแล้วก็เสร็จเลย ที่มานี่ศาสนาเสียอีก เพราะฉะนั้นถ้าใคร เกิดมาเนี่ยไม่ได้แกล้งความทุกข์ให้มันทุกข์ลดลงทำเป็นไม่ทุกข์ทำเป็นไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทุกข์ หนักๆแล้วมันก็จะชินไม่โอยอายโวยวายทุกข์ง่ายสุขยาก หลวงพ่อพุทธทาสท่านเคยเล่าให้ฟังว่าท่านแกล้งเป็นไม่เจ็บไม่ทุกข์จะทำไงไหมท่านตีตะปูก่อสร้างแล้วตีพลาดไปโดนหัวแม่โป้งห่อเลือดเลย ธรรมดาถ้าโดนเนี่ยพวกเราพระธรรมดาจะต้องเป็นไงโอ้ยเจ็บ ไปเอายาไหม ท่านบอกโอ้ยดีดีได้ทดสอบความเจ็บ แล้วขำดี ดีดีเพิ่งรู้ความเจ็บเป็นอย่างนี้ ไม่ได้โอยอายแต่ตอนนี้ดีดี ไอ้เจ็บอย่างนี้เพิ่งได้รู้เนี่ย เมื่อก่อนไม่รู้ไม่เคยโดน พอโดนเขาไม่ได้โวยวาย แต่ทำเป็นขำดี ถ้าใครแกล้งอย่างนี้เชื่อไปโดนพลาดอะไรเจ็บๆเขาก็ต้อง โอ้เพิ่งรู้เอง มีเรื่อง ชื่อหลวงปู่โป๊ะชื่อหลวงพ่อโป๊ะ อยู่ใกล้ๆกับวัดผมเนี่ย ท่านเป็น พระแปลก เป่าอะไรเนี่ยนะ เสกเนี่ยหยาบๆเป่าเสกหยาบ เนี่ยถ้าคนเป็น ตาแดงเนี่ย ทำเป่าหน้าแข้ง เป่าหน้าแข้ง ให้ไปแดงที่ตรงนั้นอะไรนั้น ไอ้ที่หยาบๆทั้งนั้นแหละ แรกๆตาหายแดง ลูกหลานกัน มีอยู่วันหนึ่ง ท่านเคยหวดเด็ก วัด เด็กมันก็ร้องเจ็บมีวันหนึ่งท่านเกิดเดินไปเสี้ยน ไปเดินเสี้ยนสวนหัวเล็บเจ็บมาก ตั้งแต่นั้นท่านเลยไม่ตีเด็กอีกเลย ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ ไอ้เด็กนี่ก็เหลือเกินพอท่านไม่ตีมันก็เหลิง ท่านบวช เข้าโบสถ์บวชพระเสร็จ ท่านก็คอยนึกว่าไอ้สองคนนี้จะเอาเรือไปกลับวัด มาเล่นถอยหลังกัน เล่น สนุกเลยสองคน โยมก็ถามหลวงปู่ยังไม่กลับวัด ก็อยากกลับอ่ะแต่ก็ยังไม่ให้กลับก็นั่งเล่นกันอยู่ ไม่ตี แกล้งเป็นว่า ไม่เอาแล้วไม่ตีมันแล้ว มันจะให้คอยยังไงก็คอยได้ รอได้คอยได้ แกล้งเป็นคนพระผู้ใหญ่ต้องรอเด็กคอยเด็ก ธรรมดาเด็กมันต้องเตรียม แต่ท่านทำเป็นแกล้งว่าไม่บอกไม่ว่า จะพากูมืดค่ำจะกลับเมื่อไหร่ก็ช่าง โอ้ หนักๆเข้าเขาลือว่าท่านเนี่ยเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเมื่อก่อนเป็นพระที่ดุ ใครมาทำอะไรหน้าวัดเนี่ยขวดหรือหวายก็มี แล้วใครมาตกปลาหน้าวัดก็ไม่ได้กระสุนยิง ตัวล้างข้างแตกแต่ว่าพระสมัยก่อนยิงได้นะเขาเรียกอาญาวัด เดี๋ยวนี้ถ้ายิงมันยิงสวนไปยิง จะมีพระที่วัดบางบ่อจำได้ไหม โยมมาช้อนปลาที่วัด ช็อตปลา แต่โอ้โยมเขตอภัยทานอย่าไปช็อตมัน เลยหันที่ช็อตมาช็อตท่านตายข้างบ่อ พูดถึงไอ้เรื่อง แกล้งกิเลส แกล้งทำตัวเป็น สำคัญมันมีแกล้งนะแต่ที่ว่า แกล้งทำเป็นไม่มีตัวตน ถ้าแกล้งอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันเหมือนคล้ายๆจะอวดอุตริแต่ไม่ใช่ แกล้งเป็นได้นิพพานที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า ถ้านิพพานแปลว่าความเย็น ฉันจะเย็นวันนี้ฉันจะเย็นพรุ่งนี้ฉันจะเอานิพพานไว้ที่นี่ที่นี่ คนทั่วไปจะชอบคิดว่านิพพานหลังตายแล้ว มีพระองค์หนึ่งท่านบอกว่า ไอ้คนเนี่ยเวลาถวายทานเนี่ยมันชอบใช้คำว่าขอให้ได้นิพพานปัจจโย โหตุนี่เป็นปัจจุบันใช่ไหม มันจะมีคำว่า อนาคเตกา เลนี่มันแปลว่าอะไร อนาคต ขอให้ได้อนาคตนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้น เถิด หลวงพ่อองค์นี้ ท่านบอกโยม ถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันไม่ อนาคต ขอให้ได้ปัจจุบันนี้เถิด ขอให้เป็นนิพพานในปัจจุบันเย็นปัจจุบัน ถ้าความหมายของคำว่านิพพานแบบที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกหรือบาลีว่า ยาคุนิพุตาอัสโสนิพุโต ไอ้ม้าที่มันพยศเนี่ย เวลาฝึกเชื่องดีแล้วมันไม่พยศไม่ดีดไม่เตะคนแล้ว เขาเรียกม้านิพพาน คือมันเย็นแล้วมันสงบแล้ว จึงเรียกว่าอัสโสนิพุโต และไอ้เจ้า เด็กมันไปวิ่งเล่นแม่หุงข้าวต้ม วิ่งมาแม่แม่หิวแล้วอยากกินข้าวต้มแม่มือแตะมือข้าวยังร้อน ไปวิ่งเล่นให้ข้าวนิพพานสักเดียวนะลูกนะ ไปวิ่งเล่นให้ข้าวต้มนิพพานสักเดียวนะลูกนะ หมายความว่าอะไร เราให้ข้าวต้มเย็น แล้วเราจะไปรอเย็นชาติหน้าอนาคตการกันทำไม นี่ เข้าปริวาสครั้งนี้ เอานิพพานทั้งคืนนี้เลยเป็นไง ฮะ แกล้งเขาไปนอนเย็น พัดลมไม่มีกูก็เย็นได้ ไฟฟ้าไม่มีที่ตะเทียน กูก็เย็นได้ ฮะ แกล้งเป็นนิพพานที่นี่ เดี๋ยวนี้ ไม่รอต่อเมื่อ หลังจากตายแล้วอนาคตนู่น หลวงพ่อพุทธทาสท่านเคยบอกว่า เราต้องฝึกแกล้งเป็นเย็นที่นี่อย่าไปเย็นชาติหน้าอนาคตนู่น เอากันปัจจุบันเพราะอดีตมันก็ผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึง จะไปนั่งภาวะพะวงนู่นคอยได้ตอนนู้น และปัจจุบันนะเฟ้งอยู่ยังไง อยู่ร้อนๆไปงั้นเถอะ ร้อนทุกวันทุกคืนกลางคืนอัดฟันกลางวันเป็นไฟงั้นเลย ก็ลองทำเป็นเย็นดูบ้างสิ บอกว่าลองทำแกล้งเป็นนิพพานเดี๋ยวนี้ นิพพานคืนนี้วันนี้ที่นี่ นี่ ถ้าคนเราลองแกล้งแบบนี้เรื่อยๆเดี๋ยวมันชินเดี๋ยวมันติด ทีแรกอาจจะเป็นนิพพานชั่วคราว นิพพานชิมลอง นิพพานกดไว้ชั่วคราววิคัมพนะนิพพานหรือ สัทธังคะอะไรก็แล้วแต่มันยังไม่เป็นสมุจเฉทนิพพานก็จริงแต่เราก็ควรจะ แกล้งได้ชิมได้ลอง ชั่วครู่ชั่วยาม ก็ยังดี ดีกว่าไปวาดหวังเอาไว้ในอนาคตว่าเราไม่ได้ชิมเลยว่ามัน รสชาติเป็นยังไง เราลองทำ เนี่ยอย่างผมลองสมมติว่าผมแกล้งกิน ท่านก็ลองทำเป็นใจกูก็ว่าอร่อยดีนะ เรา มันเหมือนกับแกล้งว่าเราก็ได้ชิมอะ เราไม่ได้ชิมแต่เราลองแกล้งว่าเราได้ชิม นี่มันเย็นดีไว้น้ำแข็งไอ้พันนี้อะไรพวกนี้ แล้วไม่นานเลยเราก็จะรู้สึกดูดดื่มซึมซับกับ ความเย็นไปเรื่อยๆ นี่ เพราะฉะนั้นไอ้การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันอาจจะมีมุมให้ศึกษาให้ปฏิบัติให้ประพฤติให้กระทำได้หลายรูปแบบ เพราะฉะนั้น นิกายต่างๆก็จะรู้สึกการปฏิบัติไม่เหมือนกัน พวกนิกายเซนก็จะปฏิบัติแบบเซน จนเรารู้สึกที่งงเลย แต่เขาก็ได้ผลของเขา มหายานหินยานเถรวาท อาจจะมีประเภทแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน เราเห็นองค์ทลายลามะจับแขนผู้หญิงได้ สลามสลามอะไรกันได้ มันก็ แต่เราพอเป็นพระไทยเราว่าไม่ได้ แต่เขาก็บอกว่าเขาทำจิต แกล้งเป็นไม่ยินดียินร้าย เขาแกล้งเป็นว่าเขาไม่ได้มีอารมณ์ยินดียินร้าย มันก็เหมือนกับ ตอนพระป่วยพยาบาลมันจับเราฉีดยา ถ้าเรามีอารมณ์กำหนัดอะไรมันถึงจะเกิดเป็นอาบงอาบัติแต่ถ้าเรา แกล้งเราป่วยจะตายเรายินดีนั่นอะไร ผมนี่ ปีนี้ผ่าตัดไส้เลื่อน ไม่ถ่าย 4-5 วันโอ้อึดอัด ปุ๊บเลย เดินออกมาในกุฏิร่วงปุ๊บลงไป แล้วก็พาส่งโรงพยาบาล ถ่ายไม่ออก โอ้โห ไปโรงพยาบาลยันฮีนะเขามีดีท็อกซ์สวนไงนะมันก็ยังไม่ออก กลับมานี่หรอ มันมียาโบราณ ลูกศิษย์ผมมันมาเรียน4 ประโยค 5 ประโยค ศึกก็บอกพ่อลองไหม ยาเขียว เขาบอกกิน4 เม็ด ตอนนั้นผมว่า ไอ้โรงพยาบาลมันยังเอาไม่ออก ไอ้ยาเขียวมันจะออก พอเอา9 เม็ดเอามา ซัดไป9 เม็ด เขื่อนแตกเลย นอนถ่าย เข้าส้วม เข้าส้วมนี่ธรรมดาเขาต้องอะไรเอาหลังพิงไอ้ตรงหม้อน้ำโพรกใช่ไหม ผมนอนกอดแต่นั่งกอด หันหน้าเข้าขาดผ้า หมอนอันหนึ่ง4 ชั่วโมงไม่ มันไหลไม่หยุด มันค้างมา4 วัน โอ้โห ตอนนั้นเนี่ย ผม โอ้โหตอนนั้นแกล้งกิเลสบอกเอาไปก็ไปกูพร้อมจะไปละ แต่มันเหมือนกับจะไปจริงๆกัน แต่ว่า นึกถึงตอนที่เขาบอกความเจ็บไข้มาตักเตือนให้ฉลาด ความเจ็บไข้มาทำให้ได้มรรคผลนิพพานก็ได้ถ้าคนไม่โง่ นี่เราก็อ่านหนังสือเล่มนี้มาหลายเที่ยวหนังสือหลวงพ่อพุทธะความเจ็บไข้ทำให้ได้นิพพาน ตอนนั้นทบทวนหลายเที่ยว หนักๆเข้า ถ้าเราตั้งท่าโดดดิ่งไปกับมันเลยอ่ะ หมายใจมันก็สู้นะโอ้โครงการเราตั้ง 8-9 โครงการยังไม่เสร็จ ถ้าเป็นอาจารย์เราโอ้โบสถ์ยังไม่เสร็จแม่ตั้งไอ้ไม้ก็มาติดคสช.อะไรพวกนี้นะ จะไปตีฝ้ายเสร็จนะ ไอ้ผมก็นึกเหมือนกันเพราะว่าผมมีโครงการ9 สาขา วันนี้ตัวดำปึ๊ดเลย มาปลูกทุเรียน ไม่ เราวันนี้ว่าดูเขาถอนมัน ซื้อที่ต่อ40 ไร่ เขาปลูกมันไว้เขายกให้ แล้วตอนนี้ผมเห็นว่า